ครับ สวัสดีครับ พบกับเกย์โวแหมแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บเห็ดหล่มนะครับพี่น้อง วันที่ 2 ครับ เก็บเห็ดหล่ม วันนี้ก็มาตอนบ่ายครับผม มาตอนบ่ายครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ ครับ เดินมาแล้วก็เจอแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วครับ ฝนตกครับพี่น้อง โอ้โห ขาวเรียกครับ มันบาน ปุ้นแม่นครับ ลุ่มปูน ลุ่มปูนก็มีครับพี่น้อง ปุ้น ไกลๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ เก็บนะครับนะ นี่เป็นฝูงเลยครับ นี่นะครับ เฒ่าครับพี่น้อง เฒ่า เฒ่าก็เอาครับ เอาไปหมกครับ นี่นะครับ นั่นครับ เป็นดาบดานเลยครับ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ครับ จีจีก็มีครับพี่น้อง เก็บครับ จีจีครับ งามๆ เลยครับ นี่บาน ครับ ลุ่มก็มีครับ ตุ่มๆ เลยครับ ได้ครับ บานครับ เละไปแล้วครับนี่ เละแล้ว ดีครับ โอเคครับ เอาอีก พอกินได้ครับ จีจีครับพี่น้อง เพิ่มครับ จีจีครับ อย่างนั้นครับ เฒ่าก็เอาไว้หมกดอง จีจีก็ผัดครับพี่น้อง จีจีครับ มาตอนบ่ายก็ยังได้กินอยู่เนาะ ตื่นเจ๊าเฮาทำงานครับ มาเก็บตอนบ่าย ใจเย็นๆ โมงนี้อาจจะบ่มีไผฮู้ก็ได้เนาะ โอเค เก็บเกิ่งซะแล้วครับพี่น้อง นี่เน่าแล้วพี่น้อง โอ้ เจอนี่ครับ ดี เน่าก็ยังมีดี ที่นี่ สามสี่บานครับ หนึ่ง สอง สี่บาน โอ้ นี่ก็เน่าดู มันออกหลายวันแล้วดูนี่ เริ่มจะแก่ละ ดอกน้อยก็มีครับ ดอกน้อย เอาล่ะนะพี่น้อง มาค่ำครับ เพราะ 4 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ งาน จีครับเนาะ ของอี้เนี่ยมันอย่างว่านะ มา 4 โมงก็ได้กินครับพี่น้อง เพราะว่าโมงไผโมงมันครับ เอามาแต่โมงเขา ปุ้นครับ แม่นมากครับ ฮู้ไผฮู้มันครับพี่น้องเอ้ย ของอี้นะ ถ้าบ่ฮู้โมงกับอย่างว่านะ เซาะจะได้ก็บ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ มีโมงเขาก็ริ้วๆ มาเอาเลยครับ จะเต็มแล้วครับเนาะ แม่นมากครับ ตี้ก่ำลังออกครับ ตี้ออกนี่นิ้วเนี่ยเนาะ เบาเดี๋ยวไว้นั่นก่อน 2 วันเฮาค่อยมาเอา ลายเปิ้นทำครับ เสียดายมันบานนะพี่น้อง แม่นมากครับ เดี๋ยวไปเอาจีจีกั๋น จะเป๋นนะเนาะ ดู ตี้เฒ่าก็เฒ่าครับพี่น้อง ตี้จีก่ำลังออก ก่ำลังออกนี่ ในดินนี่ เอาอีกกำเถอะ เอา ผัดลำ เอา จี จี พี่น้อง จี ถ้าจีจีไปไว้สักกำนะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห จีเหมาะจีเจาะครับ ดู จีจิตลิดพี่น้อง ป้าโต้ โต้ เด็ดพี่น้องเอ้ย นี่ อึ๊บ นี่ก่ำลังออก โอ้โห ดู ก่ำลังออกครับพี่น้อง นี่มันต้องใส่ถุงนิดหน่อยกั๋นนะ มีได้ เอาไปซะ อีมีหลอดก้า วันนี้มาคนเดียวครับพี่น้องเอ้ย หมาก็บ่มาตวย ฝนมันตก ก็ชอบไป นี่จีครับ มีเรื่อยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ออกเลยครับ โอ้โห งามๆ ครับตัวนี้ จีเหมาะ จีเหมาะ จี ตัวนี้ก็ไม่ เหมาะๆ ครับ โอ้ย เสียดายแข้งมัน แข้งจีได้ดู โอ้ ไหน ปุ้น ปุ้นบาน เด็ด โอ้โห นี่หลายดอกเลย เดี๋ยวนี้ก่ำลังออกครับพี่น้อง โอ้ จีจีครับพี่น้อง สุดยอดครับ หนึ่งจี หนึ่งจี สามจี โอเค จีเลยครับ ที่มันกำลังออกก็ไว้นี่ก่อนครับ ค่อยมาเอาตอน 2 วันก่อนเนาะ อันนี้เก็บเอาดีก่อน อย่างนั้นครับ โอ้ ม่อน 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 พี่น้องเฮ้ย มาคนเดียวเงียบปิ้งเลยวันนี้ บ่มีใผ ลูกตัวว่ามาเลยปี้เมีย อันนี้มาคนเดียวครับ เปิงซะแล้วครับ เปิงซะละ แม่นทั้งนั้นครับพี่น้อง กำลังเป็นจี่ครับ อุกหน่อย แม่นตังนั้น ค่อยๆ เก็บไป นี่จี่ครับเนาะ มันอยู่ปื้นไปตองครับ พอยากหน่อย โอ้ นั่นครับพี่น้อง จี่น้อยนะนี่นะ แต่เอาไว้นี่สองดอก เดี๋ยวค่อยมาเอา มันหืบละ อันนี้ให้แม่โคมันเฒ่า เบาแล้วครับนี่ ไว้เป็นเจี๊ยะ เอามาซัดดิมัน จี่ไปเนาะเฮ้ย จี่ครับ จี่ ขนาดมาไม่แรงนะ มันอยู่ปื้นครับเนาะ ปื้นโข ปื้นไปตอง เป็นจี่ครับพี่น้องเอ้ย จี่เด็ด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  มันน่าครับ จี่น้อยครับพี่น้อง นี่ผัดมันลำ มากะจี่พี่น้อง แม่นครับ มันน้อยอยู่ น้อยครับ เอาเดี๋ยว เอาทั้งลุ่ม อยู่ถึงปื้นไปตองเนาะ ใจว่านอีไหนมันออกขอโทษพี่น้องเฮ้ย โอ้ พี่น้องมันออกเนาะ นี่ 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 จี่ นี่ เอาก็ได้นี่ นี่ แม่นทั้งนั้นนี่ พี่น้อง ดู ดู กำลังออกครับพี่น้อง นี่ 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 บางคนเขาเก็บขายนี่เขาเอาหมดนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาเอาไปกิน เขาก็เอาละไว้ก่อน เก็บโชว์บ่ได้ เก็บเพื่อพอบ่ได้ป่ะ เขาเอาหมดเนี่ย นี่ ออกนี่มาพี่น้อง มันถึงออกเรื่อยๆ ของนัก ของนักขนาดได้ 2 วันเนี่ย มันได้เพราะ อุ้มพูดแหม ตี้บานกับบานครับ ตี้จี่กับจี่ ตี้จี่ จี่กับจี่ เอาไว้นี่ก่อนครับ เอาไว้นี่ก่อน บ่เอาเตี้ย นี่ มีปื้นไปตอกน้อย หอยาก อุกครับน้อย นี่อยู่ปื้นต้นไม้ งามเลย แข่งกันดอนกันแน่นครับพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ นี่เฒ่าแล้ว ฮ้อนก็เฒ่าแล้ว นี่มา ลงคือลงเลยพี่น้อง เจ้าจะได้มั้ง ใกล้บ้านครับเนาะ ใกล้บ้าน เอาหมดอะ ติ๊กๆ สวยๆ เก็บ เฒ่าก็เฒ่า หนุ่มก็หนุ่ม เฒ่าก็เอาไปดอง หนุ่มก็ไว้ผัดไว้ บ่งามก็ขว้างก็ได้ดูนี่ นี่ ขว้างก็ได้ครับพี่น้อง เลอะนี่ เฒ่าเนี่ยบ่เอานี่ นี่ นี่ นี่ก็ปึ๊ดปะต้อง บ่งามก็บ่เอากะ นี่ บ่เอาก็ได้นี่ บ่เอา ไม่เอาเลย เอาแต่สวยๆ มันออกไปแล้วพี่น้อง ขนาดโมงเดียว เก็บสุดเป็นอย่างนี้ ตีกรอบละ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกันพี่น้องเฮ้ย หมดเนี่ย ตรงนี้ มีติ๊กๆ ขึ้นมาบนสันที่นี่เห็นปะ เอา เก็บ ขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นไปเลย เฒ่า บ่ ขึ้นดอก จี่แบบนี้เนาะ นี่ ขึ้นมาสะ มีบานหมด บานครับ มันก็มีเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ถ้าพอดีๆ มันอยู่แต่อยู่ไว้ปุ้นไว้ตอง กำลังออกครับพี่น้องเอ้ย จี่นี่ผมขนาดนัก ขาวเรียบๆ ลงมาแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง จะกลับแล้วยังเจิมอยู่นะ โอ้ เด็ดเลย จะกลับละ จะกลับละ เดี๋ยวจะไปอวดรูปบ่ได้ ลองจ้องห้วยไปนะพี่น้อง เดี๋ยวลองไปนี่ก่อน กลับแล้ว ครับ ต่อไปครับ ค่อนซะครับ เก็บเต็มเก็บ เอาอย่าว่าค่อนซะเนาะ เก็บเต็มซะครับ โอเคครับ จะใดก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกย์โวได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ